Journal with me วันนี้เป็นการแซงคิวอีกครั้งค่ะ ตอนแรกน้ำหวาน plan ทำอย่างหนึ่งนะคะ ตั้งของทุกอย่างเสร็จกด YouTube เพื่อจะ search หาอะไรที่แบบแนะนำทำเวลาตอนเรานั่งทำ mini clips นะคะ แต่น้ำหวานเจอนี้ เขาชื่อว่า Patcha นะคะ cover เพลงประเภทลูกทุ่งแต่แบบ so hot เสียงแบบนี้ เนี่ยแล้วแบบโอ้โหลุคแบบสุดยอดมากแบบอ้าว โอ้ อ่ะ โอ้โหแล้วมันมีแรปตรงกลางนะน้ำหวานลง Link เอาไว้ให้นะคะ ถ้าใครไม่เคยดู I know what pronounce you want people to call her but she's hot, this danking hot ไม่มีคำอื่นนอกจาก she's hot สไตล์ของเพลงที่มันมาเป็นแบบ soul R&B ที่แบบข้าพเจ้าชอบมาก ๆ เอาเพลงเก่ามา cover ใหม่โดยที่ยังมีกลิ่นอายของความเป็นไทยอ่ะ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วข้าพเจ้าต้องมาเขียนใน journal ข้าพเจ้านะคะ ว่าวันนี้ฉันได้เจอขุมทรัพย์ที่ทำไมฉันไม่เจอมาก่อนหน้านี้วาดรูป journal นะคะ
เริ่มต้นจากเขียนโลโก้ของ Red Clay Studio นะคะ เข้าใจว่าเป็นค่ายเพลงไม่ก็ห้องอัดอาจอยู่แถวดินแดงหรือไง เพราะใช้คำว่า Red Clay นะคะ แล้วก็โลโก้ของนักร้องท่านนี้นะคะ ไม่แน่ใจจะเป็น Patcha หรือ Patcha กันแน่มันเป็นฮอตมากๆ หลังจากนั้นน้ำหวานพยายามจะใช้ฟอนต์เดียวกับที่ทางคลิปเขาใช้อะค่ะ มันดูเก่าๆลูกทุ่งลูกทุ่งเขียนคำว่าตั๊กแตนผูกโบนะคะ ซึ่งเป็นชื่อเพลงที่เขาเอามา cover แล้วก็ทำเป็นเหมือนลากเส้นต่อเนื่องซึ่งจริงๆไม่ต่อเนื่อง <laughs> ภาพของคุณ Patcha นะคะ อันนี้มันจะดูออกไหมว่าตรงแขนเขาคือไอ้ตรงน้อง fur ฟูๆของเขาแล้วน้ำหวานพยายามลากให้มันเป็นเหมือนเลข8ซ้อนๆกันไป ปิดท้ายด้วยการชื่นชมความเผ็ดของเพลงนี้ค่ะ